เถ้าแก่น้อย Gift Card Shop จำหน่ายบัตร iTunes Gift Card Google Play Gift Card จะซื้อแอปดูหนังฟังเพลงหรือว่าเติมเกม ไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิต ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MoTaza Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการแจก ไอ ดี อีกแล้วนะครับสำหรับเป็น ไอ ดี หก ดาวเริ่มต้นนะครับผมก็ หลังจากกิจกรรมหน้าเพจที่ผมได้โพสต์ออกไปนะครับ ครั้งแรกกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะฮะก็คือโอเค คนก็เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกอีกทั้งหมด สิบ ไอ ดี นะครับ อีก สิบ ไอ ดี นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นนะครับสำหรับ ไอ ดี วันนี้ก็จะมี สิบ ไอ ดี ก็เป็นแชงสอง จินเบหนึ่ง โคลาซอนสองนะครับ เซงเซงโงคุหนึ่ง รุจิหนึ่ง โดฟาหนึ่ง เลลี่หนึ่ง เมาโก้หนึ่งนะครับ เป็นทั้งหมด สิบ ไอ ดี ด้วยกันนะครับผม โอเค ผมจะเริ่มจากแชงเลยนะครับ สอง ไอ ดี ผู้ร่วม ผู้ร่วมอุดมการณ์เรามีทั้งหมด สาม คนนะครับ คนที่อยากได้แชงจริงๆ ผมก็จะจับไป สาม ก่อนเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาแรนดอมกัน ว่าคนที่ได้เนี่ยจะเป็นเลขที่เท่าไหร่ ป้าบ นะครับ ก็เป็นคนที่หนึ่งนะครับ คนที่หนึ่งนะ ชื่อเฮียก๊อฟนะครับ แก๊งขวานซิ่ง โอเค ได้แล้วหนึ่ง ไอ ดี นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวจะมาสุ่มสองคน อีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ อีกหนึ่ง ไอ ดี แช่งเป็นสอง ไอ ดี นะครับผม ภาพ ไอ ดี ที่สองนะครับ เป็น ไอซิ่งนะครับ กิตคอนอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็โอเค เราได้แชงเรียบร้อยแล้วนะครับสอง ไอ ดี เรียบร้อย ต่อไปเป็น ไอ ดี จินเบนะครับ มีผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราทั้งหมดสองคนนะครับ ที่ต้องการ ไอ ดี จินเบ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมแรนดอมเลยนะครับ มีทั้งหมดสองตัวเลือก หนึ่ง สอง โอเคนะ ปั๊บ คนที่สองคือโอซ่านะครับ อ่า ใครที่ดูคลิป ใครที่รู้ว่าตัวเองได้ ไอ บี ครับ inbox ไปที่เพจนะครับผม แล้วก็ใช้ ไอ ดี นี้นะ ใช้ ไอ ดี Facebook อันนี้เท่านั้นนะครับ ไปยืนยันว่าผมได้ ไอ ดี นี้นะ ตัวนี้นะ โอเคนะ เราจะผมก็จะให้ ไอ ดี ไปเลยนะครับผม โอเค ไอ ดี ที่สามนะครับ เป็น ไอ ดี โคลาซอนนะครับ คำว่าซอนหายไป โคลาซอนนะครับผม มีผู้ร่วมอุดมการณ์ทั้งหมดสาม ไอ ดี นะฮะสามคนอ่า ต้องการ ไอ ดี เดียว เอ้ยสอง ไอ ดี ผมจะมาละคัดเลือกคนที่หนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าผมแจกสอง ไอ ดี นะ กดป้าคนที่สามนะครับ ได้ไป โอเค เดี๋ยวตัดเหลือสองนะครับ เหลือสองคนนะครับ คนที่สามมีคนนี้ได้นะครับ แบ็ค กัมปนาตนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีกหนึ่งคนนะครับ มาคนที่หนึ่งนะครับ รามิน บาสเกตแมนได้ไปแล้วนะครับห้า ไอ ดี ตอนนี้ห้า ไอ ดี แล้วนะ ห้า ไอ ดี แล้วนะครับต่อไปเป็น ไอ ดี ที่คน ขอมาเยอะที่สุดนะครับสำหรับเซงโงคุนะครับไอเนี้ยดูชื่อแต่ละคน โปรโตกัส ดี เอส กูจะเอาเซงโง ซิลเวอร์แรลลี่กูก็เอาเซงโง <laughs> ชิบหาย โอเค ไปแจกกัน ห้า ไอ ดี เดียวนะครับผู้ร่วมอุดมการณ์ทั้งหมดห้าคน ที่อยากได้เซงโงคุ จะสุ่มมาจาก หนึ่งในห้า ไปเลย ปาบคุณได้คนที่หนึ่งนะครับน้อง จี เอ็ม เอ็น คุงนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป เป็น ไอ ดี ลุจินะครับผม ไอ ดี ลุจินะครับหกดาวมีผู้ร่วมอุดมการณ์สองคนด้วยกันนะครับเดี๋ยวใส่สองก่อนนะ ก็ตามนี้นะฮะ กดเลย ปรับ คนที่ได้ก็คือคนที่สองนะครับคุณธีรยุทธ์ลาดกระบังนะครับผมก็ได้ ไอ ดี ลุจิหกดาวไปนะครับ ต่อไป ไอ ดี ที่สาม เป็นโดฟามิงโก้นะครับหกดาวนะครับ เป็นตัวถือว่าเป็นตัวค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าไปเปิดได้พวกเคพวก พวกเคพวกฟีล็อกเนี้ยสบายครับแล้วตอนนี้ก็มีใบ skill drop ด้วยนะครับสำหรับด่านใหม่นะ มีผู้ร่วมอุดมการณ์ทั้งหมดสี่คน อ้ายมาสี่คนนะครับโอเค ผมจะเริ่มเลยนะฮะสี่คนนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ปื๊ด ปาบคนที่สี่นะครับฮาร์ดไอซ์นะครับผม โอเค โดฟามิโก้ก็ออกไปแล้วนะครับนี่ผู้โชคดีของเรามีทั้งหมดแปดคนแล้วนะครับแปดคนแล้วเหลือสองไอสองตัวสุดท้าย ก็มีเลลี่กับเมาโก้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาสุ่มเลลี่นะครับผู้ร่วมอุดมการณ์ทั้งหมดสามคนนะครับผม โอเค ไป ป้าบ ได้คนที่สองนะครับคุณกร กรกิจเหรอ อนันต์อวยพรนะครับ เหลือไอดีสุดท้ายแล้วนะยินดีด้วยนะครับกับสำหรับ ทุกท่านที่ได้มาอันนี้เรามาลุ้นไอดีสุดท้ายกันดีกว่าผู้ร่วมผู้ร่วมอุดมการณ์สามคนเหมือนเดิม นะครับผมก็มีใครมั่งเนี่ย สามคนเนี่ยเครียดอ่านชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเงิบ <laughs> โอเคนะครับ ไอ ดี สุดท้ายเมาโก้นะครับหกดาวนะครับ เริ่มเลย ปัก ได้คนที่สองนะครับคุณลูเซอร์ ดี อีกอยู่ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีทั้งหมดสิบท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อเป็นความโปร่งอ่าเป็น โปร่งใสอ่ะเพราะผมจะเปิดโปรแกรมที่ผมแรนดอมให้ดูด้วยนะว่า ยังไงผมก็ จะได้รู้ว่าเออผมโปร่งใสจริงนะไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้คนที่ผมรู้จักหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ สนใสๆกันเลยทีเดียว นะครับผมโอเคนะครับก็ต้องขอยินดีนะครับกับ ผู้ที่ได้รับ ไอ ดี สิบท่านด้วยนะครับอ้าวตบมือ นะครับผมแล้วก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับผมยังเหลืออีก ห้าหก ไอ ดี นะ เดี๋ยวไว้ขอตบท้ายแล้วกันรู้สึกว่าจะมี S ด้วยนะแล้วก็มีหกดาวสองตัวใน ไอ ดี เดียวกันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเอาไว้เป็น ไอ ดี แจ็คพอตดีกว่า นะอันนี้ก็คือเป็น ไอ ดี หกดาวตัวเดียวนะครับในในใน ไอ ดี แต่ว่ามันก็โอเคนั่นแหละมันมีหกดาวเริ่มต้นนะ มันก็ไม่ได้เล่นยากมากมายอะไรนะครับสำหรับคนที่ไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ทนเล่นกันต่อไป ผมยังทนเล่นไปในทุกวันนี้ได้เลยไม่เป็นไรหรอกนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกด Like กด Subscribe นะครับที่เพจ Motaza Channel ด้วยนะครับถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรดีอย่างนี้ก็ติดตาม ชมกันที่หน้าเพจนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรแจกไอดงแจก ไอ ดี อนาคตผมอาจจะ ขยับขั้นไปเป็นแจกบัตรก็ได้นะไม่แน่ใจนะ <laughs> โอเคนะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามเพจไว้นะครับรอดูกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย